สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาเพาะลำไยนะคะ ใส่ไว้ในแก้วเนี่ยค่ะลำไยเนี่ยเรา เพาะ อันนี้นะคะเราแช่ไว้ในกระดาษทิชชู่นะคะแช่ไว้ในถ้วยเนี่ยค่ะเพาะเขาออกมานะคะ รากเขาออกมาเป็นแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ ก็จะแตกรากออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเพาะนะคะใส่แก้วอันนี้จะมีหลายนี่ค่ะ เราแช่ไว้ในในนี้นะคะเราใช้กระดาษเช็ดชู่นะคะโปะโปะเอาไว้นะคะ ค่ะแล้วก็น้ำนิดหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้รากเขาออกมานะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราเอาแก้วแรกนะคะเราจะพุ้ยดินก่อนนะจ๊ะ นะคะพุ้ยดินไปนะคะเพื่อเอาน้ำนะคะ น้ำเทลงไปนะคะ น้ำเทนะคะ นะคะเราพุ้ยดินลงไปนะคะ เราจะเพาะเขานะคะ เพราะว่าเราต้องใช้น้ำ ใช้ดินลงไปอีกนะคะเราจะแบ่งถ้วย แบ่งเข้าไปในนี้เลยค่ะมันมีหลายต้นนะคะทำทีละต้น เพราะว่าก็แตกหน่อออกมา เป็นต้นกล้าออกมานะคะ เทน้ำลงไปอีกจ้ะเทไปอีกนะคะ ให้ให้เปียกๆหน่อยนะคะ ค่ะ เราก็เอาต้นนี้นะคะ ที่งอกมานะคะ เราก็จะปลูกเขาลงไปในนี้ก่อนนะคะ เข้าไปในนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอาดินใส่อีกนิดนึงนะคะเพราะว่า เราต้องเอาเขาสูงๆหน่อยนะคะ มันมีหลายต้นเลย เอาเอาที่แบบแห้งออกมาแล้วนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มเต็มถ้วย เต็มเต็มแก้วนี้แหละค่ะ ใช้แก้วพลาสติกนะคะ พลาสติก ค่ะแล้วน้ำหยอดลงไปหน่อยนึงจ้ะ ค่ะ นิด ต้นลำไย บางบางบางต้นก็ตายนะคะมันมันแล้วแต่อากาศ อากาศแห้งนะคะต้นไม้จะตายง่าย เอาต้นนี้นะคะ รากเขาออกมายาวเลย นี่ใส่มาอีกรุ่นหนึ่งนะคะโตมาอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็เอามาปลูก เราก็ลองเพาะดูนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตั้งไว้ข้างนี้นะคะหนึ่งต้น หนึ่งต้นนี้นะคะเสร็จแล้ว นี่นะคะ ต้นหนึ่ง มันจะเป็นก้านออกมาก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็มาพุ้ยดินนะคะเอา นี่นะคะ เอาน้ำใส่ลงไปอีกจ้า ใส่ไปนะคะ ให้เขาเปียกน้ำจะมีจะขึ้นรากเขาจะจะงอกเยอะเลยนะคะเราต้องใส่หลายแก้ว บางบางต้นก็ไม่ขึ้นนะคะมันแล้วแต่ ความร้อนนะคะบางต้นก็ขึ้นบางต้นก็ไม่ขึ้น ถ้าแบบว่าน้ำแห้งไปก็ไม่ขึ้น เอารากให้เต็มๆเลยนะคะ ก็เพาะในกระดาษทิชชู่นะคะใส่น้ำลงไปเอาเม็ดใส่ลงไปนะคะ เหมือนขนมเลยนะคะเนี่ย คลุกไปนะคะ นี่เราจะก้านนี้นะคะ มันจะมีกระดาษทิชชู่ติดอยู่ แล้วก็ออกนะคะ นี่นะคะเป็นก้านแบบนี้เลยนะคะนี่เป็นเม็ดลำไย อันนี้เป็นเม็ดลำไยออกมาเลยนะคะ เราใส่ลงไปในนี้เลยนะคะแล้วก็เอาดินกลบ นี่นะคะ เขาจะงอกแบบนี้นะคะเราจะดูผลด้วยว่าเขาจะจะขึ้นต่อหรือเปล่านะคะจะขึ้นต่อก็โอเคว่า อันนี้ก็เป็นรากอีกนะคะ เนี่ยขึ้นหลายต้นเลยนะคะก็จะขึ้นเยอะเลยนี่นะคะ เราหาที่ลงให้เขานะคะ นี่นะคะขึ้นเล็กๆนี่แหละค่ะ นี่นะคะขึ้น กำลังขึ้นงอกเลย ขึ้นหลายต้นเลยจ้ะ เราก็เปิดดูนะคะอันนี้จะเป็นที่เห็นเห็นก็เป็นกระดาษทิชชู่นะคะ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นอีกสองต้นนะคะเดี๋ยวเราก็ ไปเอาเอา เอาดินมาอีกนะคะ เอาดินมามามาใส่ตรงนี้นะคะให้เขา เราก็จะลงเขาอีกสองสามต้นนะคะ นะคะอีกประมาณสองต้นนะคะรากนี้เราก็เดี๋ยวเราก็จะเอาลงอีกนะคะหลายๆต้นเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะ ไปเอาดินก่อนนะคะ เอาดินมาก่อนนะมาทำวันนี้การเกษตรนะคะ การเกษตรในครัวเรือน ค่ะ นะคะ แล้วก็ นะคะออกก่อนออกก่อน เกษตรในครัวเรือนจ้า นี่นะคะ เราเอามาอีกดินนะคะ แล้วเราตักน้ำนะคะเอาน้ำแบบธรรมดานี่แหละค่ะเอาน้ำใส่นะคะธรรมดานี่ เอาน้ำที่เรารองเอาไว้นะคะ น้ำที่เรารองเอาไว้นะน้ำแบบนี้ แล้วเราก็มามามาเพาะกันเลยจ้ะ เพาะอีกแค่สองต้น นะคะเราหาเราลงใส่ในแก้วไปเลยค่ะ อันนี้ เดี๋ยวเอาล่างนี้มาก่อนนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาออกแล้วเนี่ยออกแล้วนะคะนี่ออกแล้ว เราเอาดินเลยค่ะ เอาน้ำใส่มันจะแห้งใช่ไหมเราก็ใส่น้ำไป ใส่น้ำไปให้ชุ่มๆก่อน ให้ชุ่มเพราะว่าอากาศมันร้อนนะ อากาศมันร้อน อากาศร้อนร้อนนะคะ แล้วก็เทที่เหลือนะคะดินลงไป เพราะให้เขาเป็นต้นเป็นต้นก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปลง ในกระถางใหญ่ ใส่ลงไป อันนี้เป็นราก เอาอันนี้ก่อน เนี่ยออกแล้วนะคะใบ ออกแล้ว เราใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะเพาะแบบนี้นะคะ มันยังเป็นก้านอยู่นะคะต้นกล้าเป็นก้านเล็กๆเพราะรากเขาออกมาหมดแล้วนะคะอันนี้เราก็จะใส่อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่ง เอาน้ำเทลงไปก่อนนะคะ น้ำมันต้องให้ชุ่มๆถึงนี้เลยค่ะ ให้เขาชุ่มเลยนะ ลากมานะคะ ไม่เห็น นี่ค่ะ คุยดินลงไป เทน้ำลงไปนะคะ น้ำ อันนี้ ค่ะเราเจาะรูข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะรากจะออกอีกแล้วนี่ค่ะช่วงนี้ ค่ะแล้วเอา เอาดินที่เหลือนะคะโรยโรยลงไป ดินที่เหลือนี่โรยโรยลงไปตรงนี้นะคะ ค่ะ เราจะดูว่าเขาจะขึ้นไหม บางครั้งเราใส่สองต้นเลยในกระถางว่าอันไหนมันจะโต ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะออกในนี้นะคะนี่ได้ประมาณนี้นะคะเป็นก้านๆน่ะ ได้แต่ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะก้าน ต้นไม้ต้นไม้นะคะ นี่นะคะได้สี่ต้นเดี๋ยวเราไปหาใส่อีกนะคะ ค่ะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้เกี่ยวกับการเกษตรเล็กน้อยนะคะในครัวเรือนนะคะขอให้ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะสวัสดีค่ะ